สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาสารภาพค่ะ ที่มีคนทักว่าเอ้ยช่วงนี้ทำไมดูสดใสทำไมดูแบบว่ามีความรักหรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ ก็มีความรักนะคะ ช่วงนี้กำลัง in love ก็ยังไม่ได้เปิดตัวมาสักพักแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาบอกค่ะ นี่เลย ความรักของแนนในที่นี้นะคะ ก็คือ New Pro Face Derm Trade Serum ค่ะ เพราะว่าเขาอะช่วยทำให้ผิวหน้าของแนนนะคะ ไม่ต้องพึ่งไฮฟูต่อไปเลยค่ะ ช่วงนี้โควิดนะคะ ก็กลับมาอยู่ที่บ้าน ไม่มีคลินิกไหนนะคะ ให้ไปก็ตัวนี้เลยค่ะ เปรียบเสมือนกับที่แนนนะคะทำไฮฟูนะคะ ยกกระชับผิวหน้านะคะทำให้เรียวและที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเป็นคอลลาเจนนะคะ ที่ช่วยบำรุงลึกถึงใต้ชั้นผิวเลยนะคะ เนื้อของเขานะคะ ก็ส่วนผสมมาจากที่ ยู เอส เอ นะคะ อเมริกาและทางแบรนด์เนี่ยก็ได้ส่งให้เกาหลีนะคะ เป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งมาที่ไทยนั่นเองนะคะ อย่างแรกนะคะ mix สองอันนี้เข้าด้วยกันก็คือเปิดฝานั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะ ก็ใส่นี่เลยค่ะ ตัวที่เป็นฝาซิลิงนะคะสองขวดนะคะ รวมกันเป็นขวดเดียวแบบนี้นะคะ แล้วก็เขย่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้เซรั่มตัวที่ช่วยบำรุงให้ผิวใสแล้วค่ะ ปลื้มมากเพราะว่าตอนกลางคืนนะคะแนนจะใช้เปรียบเสมือนเป็นมาร์กเลย ก็คือทาทั่วใบหน้านะคะ ก็ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีแล้วแนนก็จะล้างออก คือแนนรู้สึกได้เลยว่าหน้าของแนนยกกระชับ แล้วก็เต่งตึงมาก คือมันไม่ใช่เต่งตึงจากแค่ห้านาทีสิบนาทีอะเพราะว่าเขาบำรุงลึกถึงใต้ชั้นผิวนะคะ คอลลาเจนของเขาเข้มข้นมาก ส่วนตอนเช้านะคะ แนนก็หลังล้างหน้าเสร็จปุ๊บ แนนก็จะบำรุงด้วยเซรั่มตัวนี้นะคะ คือการที่เราเนี่ยนะคะ แบบนี้ แต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะเข้มข้นมาก แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ นี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็นี่ค่ะทาไปเลยนะคะ คือจะเห็นว่าครีมเซรั่มเนี่ยไม่เหลวเป็นน้ำแต่คือไม่ได้เหนียวเหนอะหนะนะคะ ก็คือเขาจะบำรุงลึกนะคะ และที่สำคัญทำให้ผิวของเรานะคะ นุ่มเด้งอ่าเหมือนผิวดีขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยยกกระชับและที่สำคัญทาได้ทั่วใบหน้าเลย ราคาเบามาก ใครสนใจนะคะครีมนี้มีขายอยู่ที่ iBeauty Skincare นะ สั่งเข้าไปได้เลยนะคะ ทั้งมีร้านด้วยที่ Shopee แล้วก็ Lazada นะจ๊ะ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ iBeauty ก็ได้จ้า